สวัสดีครับผมปอนจากช่อง YouTube ปอนฟอร์ดและที่ปรึกษาการขายจากโชว์รูมฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์วันนี้นะครับผมมีตัวกระบะแคปรุ่น XLT นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะรถ รุ่นนี้นะครับก็จะมีจำนวนน้อยแล้วนะถ้าลูกค้าท่านไหนอยากได้นะครับต้องรีบติดต่อเข้ามานะครับคันนี้จะเป็นตัวแคป XLT ราคา แปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับคันนี้เป็นรถสีน้ำเงินนะเดี๋ยวรายละเอียดผมจะมาอธิบายให้ดูอีกทีนึงตัวเครื่องยนต์รุ่นนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับหรือที่เราเรียกกันก็คือเครื่อง สองพัน เทอร์โบเดี่ยวให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันทำงานควบคู่กับเกียร์ออโต้นะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้หก สปีดนะ ราคาขายอีกทีนึง แปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทคันนี้เป็นรถสีน้ำเงินนะครับ wrap สติกเกอร์สีขาวทั้งคันเลยเนื่องจากรถสีขาวเนี่ยมันไม่มีแล้วตอนนี้มันหมดลายหมดลายผลิตไปแล้วนะครับก็จะเหลือสีน้ำเงินลูกค้าอยากได้สีขาวทำไงล่ะก็ต้อง wrap สติกเกอร์ทั้งคันนะครับแบบนี้เลยด้านหน้ากระจังหน้าเดิมรุ่น XLT จะเป็นกระจังสไตล์โครเมียมนะครับเป็นคาดกลางนะ XLT เนี่ยจะเป็นคาดกลางโครเมียมแบบนี้เลยโลโก้สวยๆแบบนี้นะครับกระจังหน้าเดิมไฟหน้านะครับจะมี C-Cam เป็น แอล อี ดี ไฟวิ่งกลางวันนะครับอันนี้คือสไตล์ของ XLT นะไฟตัดหมอกรุ่นนี้มีมาให้แล้วแล้วก็คิ้ว คิ้วตัวนี้นะครับจะเป็นโครเมียมนะตามสไตล์เอกลักษณ์นะครับ แต่ถ้าเป็นพวกรุ่น XLS จะเป็นสีเทานะตัวคาดกลางมีไฟตัดหมอกให้กันชนหน้าเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับแล้วก็ตัวเครื่องยนต์ เครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับหรือที่เราเรียกกันก็คือเครื่องยนต์ สองพัน นะครับขนาด สองพัน ซีซี เทอร์โบเดี่ยวนะครับก็คือเทอร์โบลูกเดียวอยู่ด้านบนแบบนี้ ท่ออินเตอร์เป็นท่อยางนะครับรองรับแรงอัดได้ดีแล้วก็พัดลมหน้าเครื่องรุ่นนี้จะเป็นพัดลมไฟฟ้านะครับอยู่หลังหม้อน้ำนะจะเป็นพัดลมไฟฟ้าขนาดใหญ่หนึ่งตัวนะครับทำงานควบคู่กับรีเลย์นะคุมอุณหภูมิความร้อนได้ดีกว่าพัดลมตัวเก่าที่มันหมุนตามเครื่องนะครับอันนี้ทำงานได้ดีกว่าแล้วก็ไม่เป็นภาระเครื่องด้วยประหยัดน้ำมันกว่าเดิมแน่นอนนะครับ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะครับการ warranty การ warranty นะของตัว Ford Next Gen ตัวใหม่เนี่ย warranty ก็คือการรับประกันเครื่องยนต์แล้วก็ระบบส่งกำลังเนี่ยห้าปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกๆหนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเช่นกันนะครับเห็นไหมอันนี้คือสีเงินสีเดิม อย่างที่ผมบอกนะครับไม่ได้หลอกนะอันนี้รถแรปติ๊กเกอร์จริงๆอ่ะ อันนี้ก็เป็นของด้านหน้าเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกัน คันนี้ผมบอกเลยว่าแต่งซิ่งมากนะครับบอกเลย ล้อแม็กของเดิมรุ่น XLT เนี่ยเป็นแม็กอลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วรัดด้วยยางหน้ากว้างขนาด สองห้าห้า นะครับคันนี้เปลี่ยนใหม่เป็นแม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ ออฟเซ็ตเนี่ยจะเป็นออฟเซ็ตศูนย์หน้ากว้าง เก้า นิ้วนะออฟเซ็ตศูนย์นะครับสีจะเป็นสีดำ ขีบแดงขอบเงินโอ้โหหลายสีมากนะครับขนาด สิบแปด นิ้วนะแล้วก็รัดด้วยยางขนาด สิบแปด นิ้วเหมือนกันจะเป็นหน้ายางกว้างขนาด สอง ห้าห้า นี่หน้ายางกว้างสองห้าห้าเองเห็นปะ สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ถ้าเราอยากให้มันยื่นกว่านี้ ก็จะเป็นสองหกห้าได้นะครับแต่นี้ทรงกำลังสวยนะลูกค้าบอกว่าเอาทรงแบบแบบนี้ดีกว่าไม่ยื่นจนเกินไปนะครับกลัวตำรวจจับด้วยนะแล้วก็ช่วงล่างมีการจัดเซตใหม่โช้คหน้านะครับเปลี่ยนเป็นของ Profender รุ่นนี้ไม่มี sub tank นะแต่ว่าเป็น strut ปรับเกลียวโหลดสองนิ้วเปลี่ยนสปริงเป็นของ Profender เช่นกันปีกนกเดิมปีกนกของเดิมด้วยนะคันนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับลูกหมากกันโคลงเดิม เปลี่ยนโช้คสปริงจบเลยคันนี้ ด้านหน้าเนี่ยไม่มี sub tank ปรับไม่ได้นะครับตายตัวเลยสามารถปรับสูงต่ำได้ตาม strut ปรับเกลียวขึ้นลงสองนิ้วประมาณนี้นะ นี่ wrap สติ๊กเกอร์ทั้งหมดนะครับ แม้กระทั่งมือเปิดนะก็ยังเป็นสีขาวเลยในส่วนของตัวด้านท้ายเนี่ย ล้อแม็กก็จะเป็นสเปคเดียวกับด้านหน้านะครับจะเป็นหน้ากว้างเก้านิ้วนะ ออฟเซ็ตจะเป็นออฟเซ็ตศูนย์ แล้วก็รัดด้วยยางขนาดสองห้าห้านะครับ ตัวโช้คด้านหลังเปลี่ยนใหม่ จะเป็นของ Profender เหมือนกันจะเป็นตัว สองจุดศูนย์ แต่ว่าด้านหลังเนี่ยพิเศษคือมี sub tank นะครับปรับระดับได้แข็งอ่อนเห็นไหม จะเป็นของแบรนด์ Profender เช่นกันนะครับตัวนี้ก็ลูกค้าแต่งซิ่งได้นะครับแต่งซิ่งได้นะบรรทุกใช้งานได้จริงนะครับตัวนี้ใช้งานได้จริงๆนะสำหรับตัว ที่เราแต่งเข้าไป มีบันไดเหยียบข้างให้นะครับกันชนท้ายเนี่ย ของเดิมก็จะเป็นสีตามรถ เราจะ wrap เป็นสีขาวให้ทั้งหมดเลยแล้วก็ตัวด้านท้ายเนี่ยตัวโลโก้กล้องนะครับก็ยังอยู่เหมือนเดิมมีกล้องถอยหลังให้นะครับตัวนี้ก็เวลาเราใส่เกียร์ถอยหลังสัญญาณภาพจะตัดไปที่หน้าจอนะครับ liner ใส่ให้เรียบร้อย เห็นไหมพื้นเดิมยังเป็นสีน้ำเงินอยู่นะครับ หลายคนถามว่าทำไมลูกค้าชอบ wrap ติ๊กเกอร์ชอบ wrap ติ๊กเกอร์นะไม่ชอบทำสีผมบอกเลยว่าเวลาเรา wrap ติ๊กเกอร์เนี่ยเวลาเราเบื่อเราก็ลอกออกได้นะแต่ถ้าเกิดเราทำสีเนี่ยเราต้องทำสีใหม่นะครับพื้นผิวเสียพื้นผิวของตัวพื้นเดิมสีอ่ะมันจะเสียไปนะถ้าเราทำใหม่ เห็นไหมอันนี้ผมการันตีนะใส่ยางแล้วก็ใส่โช้คเดิมอันนี้ค่อนข้างหนักนะ ทรงประมาณนี้คันนี้จะทรงหน้าท้ายโหลดสองนิ้ว ใครอยากได้นะ เอ็กซ์ แอล Plus เอ็กซ์ แอล เอส เอ็กซ์ แอล ที แต่งแบบนี้ได้ เดี๋ยวใครไม่เชื่อว่าเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ดูด้านในอีกทีนึง นี่ แคปเปิดได้ เก้าสิบองศาเห็นปะ เอ็กซ์ แอล ที เนี่ยมันจะเป็น push start แบบนี้ มันจะมี push start แต่ตอนนี้รุ่นนี้มันเลิกผลิตไปแล้วนะครับรถมันก็จะเหลือแค่จำนวนเท่าที่มีนะแต่ถ้าเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus กับ เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยจะเป็นกุญแจรีโมทสำหรับพวงมาลัยรถยนต์ Ford นะครับเป็นไฟฟ้าทุกรุ่นนะแต่ว่าปุ่ม multifunction เนี่ยมันจะแยกตามเกรดไปถ้า เอ็กซ์ แอล ที เนี่ยปุ่ม multifunction มีให้ครบเลย แต่ถ้าเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส กับ เอ็กซ์ แอล Plus เนี่ยปุ่มตัวพวก Cruise Control มันจะหายไปนะครับแต่ว่ายังเป็นไฟฟ้าเหมือนเดิมนะยังเป็นไฟฟ้าเหมือนเดิมแล้วก็ปรับได้สี่ระดับแบบนี้ ขึ้นลงแบบนี้เห็นป่ะแล้วก็ดึงเข้าหาตัวนี่แบบนี้ ปรับได้เหมือนเดิมนะสี่ระดับแล้วก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกันทุกรุ่นนะครับ สำหรับตัวพวงมาลัยนะ หน้าจอเรือนไมล์นะครับเป็นหน้าจอขนาดแปดนิ้วตัวนี้นะ หน้าจอแปดนิ้วนะครับส่วนหน้าจอเครื่องเล่นเนี่ย ขนาด สิบจุดหนึ่ง รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับสามารถโหลด Ford Pass ผ่านมือถือนะถ้าเป็นเกียร์ออโต้เนี่ยสตาร์ทผ่านมือถือได้สตาร์ทรถนะผ่านมือถือได้ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาสตาร์ทไม่ได้นะครับ ออโต้สตาร์ทได้นะเกียร์ธรรมดาสตาร์ทไม่ได้แล้วก็รุ่น XLT เนี่ย จะมีตัว Wireless Charge ที่ชาร์จมือถือ เอาโทรศัพท์มือถือวางเนี่ยชาร์จได้เลยนะครับแล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี แบบนี้ เบรกมือ แบบนี้นะครับใช้งานง่าย รุ่น XLT เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้เลย สวยๆหากลูกค้าท่านไหนสนใจทักได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า นะครับผมปอนฟอร์ดยินดีให้บริการแล้วก็ผมมีบริการรับจองออนไลน์ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดผมมีไฟแนนซ์พื้นที่วิ่งเซ็นให้ไฟแนนซ์ผ่านแต่งรถให้แล้วก็ส่งรถให้ด้วยทุกอย่างจัดการให้หมดเลยหรือลูกค้าสนใจนะครับเป็นรุ่นแคป เอ็กซ์ แอล Plus เอส แอล เอส สามารถแต่งแบบนี้ได้เหมือนกันทั้งหมดนะเพราะว่าเป็นตัวสูงนะครับหรือที่เราเรียกกันก็คือทรงสไตล์ยีราฟแคะนั่นเองก็สนใจทักได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่อง YouTube ปอนฟอร์ดได้ด้วยนะครับสวัสดีครับ